ท่านเข้าใจคำว่าเทวดาและมนุษย์ กันเสียใหม่อย่างสั้นๆให้ถูกต้องว่า พวกที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย มีความสุขพอใจได้โดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนี่เรียกว่าพวกเทวดา ที่พวกมนุษย์ก็คือพวกต้องยังอาบเหงื่ออยู่ต้องมี การทำงานอยู่ มนุษย์หรือสัตว์เนี่ยมันมีสองชนิด พวกที่เป็นเทวดาก็ไม่รู้จักเหงื่อ แล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปตามเรื่องของเทวดา พวกมนุษย์ยังต้องรู้จักเหงื่อ ก็คลุกเคล้าไปด้วยเหงื่อ แต่ถึงอย่างไรก็ตามทั้งสองพวกนี้ยังมีความทุกข์ เพราะว่าพวกเทวดาก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงยังต้องเร่าร้อนอยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลง พวกมนุษย์นั่นก็ไม่ต้องพูดละ ยังอยู่ในระดับธรรมดายังเดือดร้อน อยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลง แต่ยังต้องอาบเหงื่อด้วยมันก็เสียเปรียบพวกเทวดาอยู่ตอนนี้เอง เอาละเป็นว่าจะอยู่ในพวกไหนก็ต้องการธรรมะ สำหรับจะดับความทุกข์โดยกันทั้งนั้น เนี่ยธรรมะมีคุณค่า สูงถึงขนาดนี้ เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ทั้งของเทวดาและมนุษย์ เราจงพากันมาแสดงความรื่นเริงยินดี ต้อนรับ วันนี้ ซึ่งเป็นวันพิเศษสุดในพระพุทธศาสนาก็ได้ ทำไมจึงว่าเป็นวันพิเศษสุดก็เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องเดียวเท่านั้นแหละ คือเรื่องพระธรรม ถ้าขาดพระธรรมทุกอย่างทุกเรื่องก็ล้ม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 ละลายหมดไม่มีเรื่องอะไรเหลือ เดี๋ยวนี้เป็นวันพระธรรมจึงเป็นวันพิเศษสูงสุดเราจงมารื่นเริงยินดี กันตามวิสัยแห่งมนุษย์ผู้มี สติปัญญารู้จัก ผิดชอบชั่วดีรู้จักทุกสิ่งที่ควรจะรู้จัก แล้วก็ควรจะรู้จักสิ่งที่ควรร่าเริงยินดีรู้จักวันที่ควรจะร่าเริงยินดีเช่นวันนี้ จึงขอชักชวนท่านทั้งหลายว่า เราทำความรู้สึกในใจเป็นความร่าเริงยินดี ตามวิสัยแห่งสัตว์ที่ยังมีความร่าเริงยินดีได้ ในการที่วันนี้เวียนมาถึงก็อีก สรุปความว่านี่เป็นวันพระธรรมเป็นวันพระธรรม เป็นวันพระธรรมเกิดขึ้นในโลก แล้วก็แผ่ไปในโลก เลยได้นามว่าธรรมจักรธรรมจักระธรรมจักรเนี่ยแปลว่า ล้อแห่งธรรมคำว่าล้อนี่หมายถึงหมุนไป หมุนไปหมุนไปมีอำนาจแห่งการหมุนไปหมุนไปไม่มีอะไรต้านทาน คำว่าจักระหรือล้อเนี่ยมันมีความหมายอยู่ที่ว่าเคลื่อนไปได้นั่นเองมันเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป อวัยวะแห่งการเคลื่อนไปหรือเครื่องมือแห่งการเคลื่อนไป ก็เรียกว่าจักรทั้งนั้นจนล้อเกวียนก็เรียกว่าจักร มือตีนของเรานี่ก็เรียกว่าจักร เพราะว่าเป็นเครื่องเคลื่อนไป ทีนี้จะให้ดูในอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นวันแห่งความถูกต้อง พระองค์ทรงประกาศธรรมจักรออกมาในรูปแห่งอริยมรรคมีองค์8ประการ อริยมรรคนั้นประกอบไปด้วยองค์8ประการ องค์นั่นคือความถูกต้อง องค์แห่งความถูกต้อง8ประการแห่งความถูกต้อง8ประการรวมกันเข้าเป็นหนทาง เรียกว่าอริยมรรค วันนี้เป็นวันที่ทรงประกาศอริยมรรค ก็เป็นการประกาศความถูกต้องความถูกต้อง8ประการมีความถูกต้อง8ประการถูกแล้วเรียกว่าความถูกต้อง8ประการ แต่ขั้นรวมกันเข้าแล้วก็เรียกว่าเป็นอริยมรรคมีหนึ่งเดียวมีสายเดียว อย่าไปเข้าใจหรือไปเรียกว่า มรรคแปดหรือทางมีองค์ทางแปด ให้รู้ว่าทางเดียวมรรคเดียวแต่มีองค์แปดแต่ละองค์ละองค์คือความถูกต้องอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งความถูกต้อง8ประการรวมกันแล้วเรียกว่าอริยมรรค วันนี้ทรงประกาศธรรมจักรโดยอริยมรรค ก็คือวันแห่งความถูกต้อง พระองค์ทรงแสดงความถูกต้องว่าอย่างไรขอให้เราทั้งหลายทุกคนจงเข้าใจ รับเอาคำสั่งสอนเรื่องความถูกต้องมาประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดความถูกต้องขึ้นในตนจนครบถ้วน นี่ต้องต้อนรับด้วยการปฏิบัติ ให้สมตามพระพุทธประสงค์ เราจงรื่นเริงยินดีในการที่จะปฏิบัติให้ความถูกต้อง หรือธรรมะ อันเป็นความถูกต้องนั้นให้เต็มที่ ซึ่งอาตมาจะได้ถือเอาเป็นสาระของเรื่องที่จะแสดงในวันนี้ ทีนี้ก็ขอให้ดูไปอีกนิดหนึ่งคืบหน้าไปนิดว่าวันนี้ เป็นวันแห่งทางสายกลางทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปดนั้นเป็นทางสายกลาง พระองค์ทรงแสดงเป็นเรื่องแรก ของธรรมที่ทรงแสดงในวันนี้คือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในพระสูตรสูตรนี้มีอยู่สองตอนตอนแรกแสดงมัชฌิมาปฏิปทา ตอน ถัดมาแสดงอริยสัจสี่ แล้ว มรรคมีองค์แปดก็ไปรวมอยู่ในตอนท้ายของอริยสัจสี่ แต่โดยหลักทั่วไปก็แยกออกมาเป็นตัวเองได้เรื่องหนึ่งเหมือนกัน แล้วทรงแสดงก่อน แสดงมัชฌิมาปฏิปทาว่าได้ เห็นเองรู้เองไม่ได้ฟังของใครมา แล้วก็ มาเสนอ แนะให้ ผู้ฟังทั้งหลายรับเอาไปปฏิบัติ อย่าปฏิบัติอย่างที่ปฏิบัติกันอยู่ ในเวลานั้น ข้อนี้เราต้องเชื่อ โดย การอาศัยหลักที่ทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทานั่นเองว่า สมัยนั้นปฏิบัติกันไม่ถูกอยู่ โดยทั่วๆไป คือพวกหนึ่ง ปฏิบัติไปในทางหย่อนในทางละหลวมตามใจกิเลสหมกมุ่นอยู่ในกาม บูชากามคุณนี่เรียกว่าพวกกามสุขัลลิกานุโยคนี่ก็พวกหนึ่ง ไม่เฉพาะแต่ชาวบ้าน แม้นักบวชบรรพชิตทั้งหลาย ก็ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อประโยชน์แก่กามคุณในสวรรค์เป็นต้น ปรากฏอยู่ในตัวลัทธินั้นๆแล้ว แม้ที่สุดแต่ลัทธิของชฎิลพันรูป ก็มีหลักว่ามีสตรี เป็นที่หมายเป็นจุดมุ่งหมายฟังดูก็น่าขำ เมื่อพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้ามีวิมุตติ เป็นที่หมาย พรหมจรรย์ของพวกชฎิลเหล่านั้นมีสตรีเป็นที่หมาย ซึ่งหมายถึงกามสุขัลลิกานุโยคในอนาคตในข้างหน้าใน โลกทิพย์โลกเทวดาอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้หนึ่งนี่ ย้อนไปในทางกามารมณ์บูชากามารมณ์ แล้วก็ยังสืบทอดกันมาจนถึงวันนี้ ทีนี้อีกพวกหนึ่งตรงกันข้าม เกลียดชังกามารมณ์ แล้วก็พานหาเหตุทำลาย อวัยวะอันเป็นที่ตั้งแห่งความรู้สึกทางกามารมณ์ มาทำลายอวัยวะเหล่านี้ให้หมดสมรรถภาพไปแล้ว ประกอบกิจทางกามไม่ได้แล้วก็จะเป็นความหลุดพ้น นี่เขาเรียกว่าบำเพ็ญตบะทรมานกาย ย่ำยีร่างกายให้ทุพพลภาพไม่เป็นที่ตั้งแห่งกามารมณ์อีกต่อไป อันนี้เรียกว่าพวกสุดโต่งฝ่ายตึง พวกหนึ่งสุดโต่งฝ่ายหย่อนไปจมลงในกามารมณ์ พวกหนึ่งสุดโต่งฝ่ายตึง คือเกลียดกามารมณ์เป็นบ้าเป็นหลังแล้วก็ทำลายอัตภาพร่างกายนี้ ให้เป็น ของทุพพลภาพไม่อาจจะเสวยกามารมณ์อย่างนี้ มันก็สุดโต่ง